สำหรับเพื่อนๆชาว Discord นะครับที่อยากจะลบรูปโปรไฟล์ของตัวเองนะกลับไปใช้รูปโปรไฟล์เดิมของ Discord นะครับที่เขามีมาให้ตั้งแต่ต้นเนี่ยให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะ เมื่อเราเข้ามาที่ Discord ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กดไปที่ตัวชื่อของเรานะ มุมซ้ายมือทางด้านล่างนะครับ หรือว่ารูปโปรไฟล์ จากนั้นกดไปที่เมนู Edit Profile นะครับ ที่เป็นรูปดินสอนะครับ หรือว่าแก้ไขโปรไฟล์ ในหน้านี้นะครับ ในส่วนของเมนูโปรไฟล์ตรงนี้ครับผม ทางด้านหลังปุ่มสีม่วงอันแรกนะครับ หรือว่า Change Avatar นะครับ เขาจะมีคำว่า Remove Avatar อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดลงไปได้เลย และลองสังเกตดูทางด้านขวามือนะครับ รูปโปรไฟล์อันเมื่อกี้ของเราก็จะถูกลบออกไปนะครับ กลับมาเป็นรูป Discord แบบเดิม อ่า และตรงนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้อีกทีครับผม Save Change หรือบันทึกนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการนะครับ ลบรูปโปรไฟล์นะครับ กลับไปใช้รูปเดิมๆของ Discord ครับผมสำหรับคนที่ทำไม่ได้ติดปัญหาสงสัยยังไงพูดคุยกับผมได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ